4 เทคนิคพิชิตของทอด สวัสดีค่ะ พี่สวยจากช่อง YouTube และเพจนัวไฮโซหนังปลาแซลมอนทอดกรอบค่ะ วันนี้พี่สวยอยากมาบอกเทคนิคเล็กๆสำหรับการทอดอาหารให้ทุกคนได้รับทราบกันนะ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึง4เทคนิคนั้น พี่สวยอยากจะบอกว่า อาหารที่เรานำมาทอดส่วนใหญ่จะเป็นพวกเนื้อปลา เนื้อไก่ เนื้อหมูใช่ไหมคะ หรือไม่ก็จะเป็นพวกหนังปลา แต่เวลาเราจะก่อนที่เราจะนำมาทอดเนี่ยค่ะ คือเวลาเราซื้อของพวกนี้มาเราต้องมาล้างทำความสะอาดใช่ไหมคะ แล้วก่อนที่เราจะนำไปทอดเนี่ย พอเราล้างทำความสะอาดเสร็จเนี่ยมันก็จะมีน้ำติดอยู่ใช่ไหมคะ พี่เสริฐก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะ ก่อนนำไปทอดให้น้ำมันมันกระเด็นเรา มันไม่ดีเนาะ มันจะเจ็บเงี้ย ก็ให้นำกระดาษซับเนี่ยมาซับตรงเนื้อปลา เนื้อหมูเนื้อไก่ตรงหนังปลาเนี่ยนะ ให้น้ำมันเหลือน้อยที่สุด เพื่อให้ความชื้นมันลดลง เวลาทอดน้ำมันมันก็จะได้ไม่กระเด็นใส่ 4 เทคนิคที่พี่เสริฐจะมาพูดถึงก็คือ อันที่ 1 น้ำส้มสายชู อันที่ 2 ความร้อนของการใช้น้ำมัน อันที่ 3 กระดาษซับมัน อันที่ 4 การพลิกอาหารช่วงระหว่างการทอด โดย 4 เทคนิคนี้พี่เสริฐคิดว่ามันจะเป็นการทำให้เรารู้สึกว่าพอเวลาเราทานของทอดแล้วเนี่ย มันก็จะได้รับน้ำมันน้อยที่สุด แล้วก็สบายใจในเวลากินของทอด ซึ่งมันก็จะทำให้เราอร่อยเพลิดเพลินกันนะคะ อันที่1นะคะ การใช้น้ำส้มสายชูนะคะ เราก็ตั้งกระทะเปิดไฟแต่ไม่ต้องไฟแรงนะคะ แล้วก็เทน้ำส้มสายชูประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็เอากระทะตะหลิวอะค่ะ เกลี่ย ให้น้ำส้มสายชูเนี่ยค่ะทั่วกระทะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักให้มันระเหยหมดไป หลังจากนั้นเราก็นำน้ำมันปาล์มที่ใช้ในการทอดอาหารนะคะ เพื่อที่มันจะได้กรอบนานแล้วก็อร่อยนะคะ เทลงไปในกะให้มันพอประมาณนะคะ อย่ามากไปหรือน้อยไป หลังจากนั้นเราก็เปิดไฟใช้ความร้อนสูง จนเราเห็นว่ามันเริ่มจะแบบร้อนมากๆแล้ว เราก็หรี่ไฟลงพอประมาณ แล้วก็นำอาหารลงทอดเลยค่ะ ขณะที่ทำการทอดนะคะ อันที่3เราอย่าพลิกอาหารไปมาบ่อยๆ การที่พลิกไปมาบ่อยๆ จะทำให้อาหารมันไม่สุกไม่ทั่วถึงกัน แล้วมันก็จะอมน้ำมันด้วยค่ะ การที่เราจะพลิกอาหารก็คือเราต้องดูก่อนว่าพอเนื้อไอ้สีมันเริ่มที่จะเหลืองขึ้นมานิดๆนะคะ คิดว่าข้างในมันพอสุกแล้ว เราถึงจะค่อยกลับด้านมัน อย่างเงี้ยมันจะดีกว่า อย่าพลิกบ่อยค่ะ พลิกแค่ครั้งสองครั้งก็พอละ ต่อไปหลังจากพอเราพลิกอาหารมันสุกทั่วกรอบกันแล้วอ่ะ เราก็ตักขึ้น แล้วก็ใส่ตะแกรงเพื่อให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็นำกระดาษซับมันมารอง เพื่อที่จะซับน้ำมันอีกครั้งหนึ่ง เท่านี้ก็ครบ 4 เทคนิคเพื่อที่อาหารในการทอดทุกอย่างเนี่ยออกมาแล้วกรอบอร่อยแล้วก็น้ำมันน้อยมาก เรากินแล้วเราก็จะรู้สึกเพลิดเพลิน สนุกสนานกับการกินของทอด แล้วก็มั่นใจว่าน้ำมันมันก็จะไม่เข้าสู่ร่างกายเราเยอะมาก ข้อแนะนำนิดนึงนะคะ การใช้น้ำส้มสายชูนะคะ ห้ามใช้น้ำมันปาล์มลงไปแล้วเทน้ำส้มสายชูตาม อันนี้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะมันจะทำให้น้ำมันเนี่ยมันเสื่อมสภาพลง เพราะฉะนั้นเราจะต้องเทน้ำส้มสายชูก่อน ให้มันระเหยหายไปหมดแล้วค่อยเทน้ำมันปาล์มที่ใช้ในการทอดนะคะ อย่าลืม4เทคนิคง่ายๆนี้นำไปใช้กันนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราเพื่อการทานของทอดให้อร่อย อีกอย่างหนึ่งค่ะ ทานน้ำมากๆนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย การดื่มน้ำสะอาดมากๆในแต่ละวัน มันก็จะช่วยล้างทุกสิ่งทุกอย่างให้เราออก เพื่อที่มันจะขับของเสียออกจากร่างกายได้ แล้วคลิปต่อไปมาเจอกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ